ไทยเบฟ Beyond ดี เจ Talent Search เวทีแห่งโอกาสการแข่งขันของผู้ที่มีความกล้าและมีความสนใจในด้านการสื่อสาร ดีเจ พิธีกร ผู้สื่อข่าวภาคสนามและผู้ประกาศข่าว กลับมาอีกครั้งในเส้นทางใหม่ที่เข้มข้นกว่าเดิม ชวนทุกคนเปิดประสบการณ์การแข่งขันในรูปแบบใหม่ ไทยเบฟ Beyond ดี เจ Talent Search Gen ห้า The Reality รับชมผ่านช่องทาง YouTube Channel We are ThaiBev Group ที่ปีนี้มีผู้ผ่าน criteria เข้ามาถึง สิบเจ็ด คนด้วยกัน พบกับประสบการณ์ที่หลากหลายจากทีมเมนเทอร์ที่มีดีกรีระดับแชมป์ เมนเทอร์จิงโจ้และเมนเทอร์นุก
เทคนิคและเคล็ดลับดีๆ ที่ต้องบอกว่าพร้อมจะมาดันลูกทีมของเราเต็มที่นะน้องนุก
จะให้กำลังใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับน้องๆในทีมค่ะ
เมนเทอร์บุ๋ม เมนเทอร์ยู
ในนามของ mentor ค่ะ ต้องบิวเขาหรือว่าต้องแนะนำเขาว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้คุณต้องทำแบบนี้
เขามีของของแต่ละคนอยู่แล้ว ให้ปลุกพลังในตัวของเขาอะออกมาแค่นั้นเอง
เมนเทอร์ฝนและเมนเทอร์ไต้ฝุ่น
ช่วยเติมเต็มเนาะสิ่งที่ขาดหายและก็สนับสนุนในสิ่งที่เขาทำได้ดี อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราสองคนนะอยากที่จะพัฒนาน้องๆทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
เมนเทอร์ปาล์มเมนเทอร์ไหม
นำสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดมาแชร์ให้กับลูกทีมค่ะ
ส่วนของใหม่นะคะ ก็นำเทคนิคแล้วก็วิธีการเกี่ยวกับการเป็นดีเจของเรามาแชร์ให้กับลูกทีมเช่นเดียวกันค่ะ
รวมไปถึงกูรูผู้มากความสามารถ คุณไดไดอาน่าจงจินตนาการ ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้แก่ผู้เข้าแข่งขัน และร่วมตัดสินในรอบชิงชนะเลิศ
อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ทำให้เต็มที่แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องมีสติในทุกๆ ครั้ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะได้กลายเป็นบุคลากรที่ล้ำค่าของไทยเบฟค่ะ
และตลอดระยะเวลาการแข่งขันร่วม สอง เดือนนะคะ จากผู้เข้าแข่งขัน สิบเจ็ด คน มีผู้ผ่านเข้ารอบ Final Round แปด คนกับภารกิจสุดท้าย ไลฟ์สด ถ่ายทอดการแข่งขัน สอง mission ด้วยกัน mission ที่ หนึ่ง All you can do ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ และอีกหนึ่ง mission นั่นคือโจทย์จากคณะกรรมการ ที่เหล่าผู้เข้าแข่งขันนะคะ ก็ประชันความสามารถกันอย่างเข้มข้น และตำแหน่ง The Winner ของ Thai Bev Beyond ดี เจ Talent Search Gen ที่ ห้า ก็ตกเป็นของหมายเลข สิบห้า น้องแก๊ปทรงวุฒิศรีเพนเจ้าหน้าที่บริหารความสัมพันธ์ทรัพยากรบุคคล บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน รองอันดับหนึ่ง น้องป๊อปสิริการยอดปทุม เจ้าหน้าที่บริหารสำนักงานบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และคนสุดท้าย รองชนะเลิศอันดับสอง น้องอุ้ม ปนัดดา ปฏิโส ที่กวาดรางวัล Popular Vote และ Water of Life Brand Ambassador ไปครองได้อีก สอง รางวัลนะคะ
อยากจะบอกว่าความสามารถของทุกคนศักยภาพของทุกคนที่มีอยู่เนี่ยมันไม่เพียงแต่จะนำให้เราประสบความสำเร็จเท่านั้นนะครับ ยังสามารถจุดประกายส่งต่อนะครับทำให้ชีวิตคนอื่นๆดีขึ้น แล้วก็สามารถมีการคิดสร้างสรรค์แบบใหม่ๆนะครับหนทางนี้เป็นการฝึกฝนความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นการความฝึกฝนการเอาชนะตัวเอง ล้มแล้วต้องลุกได้นะครับ เพราะว่าตัวเรานะครับอยู่ในสปอตไลท์นะครับถ้าหากว่าเราเป็นคนหนึ่งซึ่งไม่ย่อท้อแล้วก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะสามารถจุดประกายแล้วก็ถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆอีกจำนวนมากมายนะครับขอบคุณทุกคนที่กล้ามากๆนะครับทั้งรุ่นพี่รุ่นปัจจุบันและรุ่นอนาคตครับขอให้โชคดีครับ
และทั้งหมดนี้คือ ไทยเบฟ Beyond ดี เจ Talent Search Gen ห้า The Reality หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความกล้าและอยากพัฒนาตนเอง พบกันใหม่ปีหน้า รับประกันความเข้มข้นแบบจัดเต็ม และประสบการณ์ดีๆ ที่หาไม่ได้จากที่ไหนแน่นอน สวัสดีค่ะ